ในเลือดในเนื้อของความเป็นไทยมันมีอยู่ ที่จะคุ้มครองประเทศไทยได้ มันถอดรูปมาออกมาจาก พระศาสนา เอาคุณเรียนไปดิศึกษาไป ในที่สุดคุณจะพบว่า พระพุทธเจ้าเนี่ย มี เจตนารมณ์ ในการรับใช้ประชาชน คุณลองปฏิบัติกิจวัตรแม้ในทางวินัยมันจะกลายเป็นรับใช้คณะสงฆ์ ธรรมะทั้งหลายกลายเป็นเสียสละเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวง มันรับใช้ประชาชนหรือสัตว์โลกทั้งปวง ไม่ใช่คำพูดใหม่ๆของพวกคอมมิวนิสต์เมื่อวานนี้ว่าทำอะไรเพื่อรับใช้ประชาชน มันเก่าเป็นพันๆปี แต่ไม่เรียกและไม่มองและไม่ชี้ให้เห็น เด็กๆมันอาจจะไปหลงโง่ คำว่ารับใช้ประชาชนคำพูดเมื่อวานนี้ก็ได้ ทั้งที่คำพูดนี้มีอยู่ในพุทธศาสนา เต็มที่ 2,000 กว่าปีมาแล้ว นี่ถ้าเราศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วเราก็จะสนองพระคุณ บรรพบุรุษไทย ที่ได้ทำมาอย่างดี ทำอะไรเพื่อผู้อื่นทั้งนั้นแหละ ถ้าตามขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณของไทยแท้แล้วจะทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะ ไปสังเกตดูเอง ไม่ใช่ทำเพื่อตัวกูของกูอย่างคนเดียวนี่ นี่มันเพิ่งเปลี่ยนนะ ถ้าบวช ถ้าปฏิบัติ ตามแบบการบวชได้จริงจะเป็นการสนองพระคุณให้บรรพบุรุษทั้งหลายที่หลับตาตายไปแล้วหลายชั่วหลายสิบชั่วอายุคนนั้นได้รับ การตอบสนองจากเรา โดยรักษาไอ้หลัก ธรรมะชนิดนี้ไว้ได้ ในดวงวิญญาณของคนไทย ความเป็นไทย อย่างนี้กลับมาแล้วประเทศชาติรอด ถ้าไม่กลับมาก็ยากที่หวังจะรอด เพราะมันถูกลากถูกพาไปทิศไหนก็ไม่รู้ ทีนี้จะว่า สนองคุณประเทศชาติศาสนาในแง่ที่มีคุณ นี่พูดอย่างศีลธรรมมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆจะต้องมีความสำนึกอย่างนี้ว่าประเทศมีคุณชาติมีคุณศาสนามีคุณ สถาบันเหล่านี้มีพระคุณ การบวชของเราก็เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนา ก็ถือว่าสนองคุณ ประเทศชาติศาสนา พระมหากษัตริย์อะไรก็แล้วแต่มันเป็นเครือเดียวกันไปหมด มันรวมอยู่ที่คำว่ามีธรรมะ สำหรับ เป็นเครื่อง ยึดหน่วง แม้เป็นเพียงอุปกรณ์ของการยึดหน่วงมันก็ยังมีพระคุณ ให้ถือเป็นศีลธรรม ตายตัวเลยว่าถ้าสิ่งใดมีพระคุณแก่เราแล้วขอให้รับยอมรับว่ามีพระคุณ ให้ทำอะไรอะไรที่เป็นการสนองพระคุณ มันจึงมีการบวชเพื่อสนองพระคุณประเทศชาติศาสนาอะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้เราอยากจะให้มี ความรู้สึก ที่เรียกว่า รับรู้บุญคุณสนองพระคุณนี่ให้มันมาก มันมากที่สุดในจิตใจของประชาชน ให้รู้สึกว่าถนนหนทางห้วยน้องคลองบึงบาง อะไรก็มีพระคุณป่าไม้ก็มีพระคุณอะไรก็มีพระคุณอย่าไปทำลายมัน เดี๋ยวนี้มันทำลายป่าไม้เหลือเกิน โดยไม่รู้สึกว่ามันมีพระคุณ เมื่อถนนหนทางห้วยน้องคลองบึงบางมันก็ไม่ช่วยกันรักษา มันก็ไม่สะดวกคือมันเสียหายมันละลายไปเสียก็มาก โดยเฉพาะห้วยน้องคลองบึงบางเนี่ยสูญหายไปหมด เพราะความที่ไอ้คนนี่มันไม่รู้พระคุณของสิ่งเหล่านี้ นั้นเราบวชนี่ ขอให้ฝึกหัดบทเรียนข้อนี้ด้วย คือฝึกหัดบทเรียนสำหรับจะรู้บุญคุณของสิ่งที่มีบุญคุณด้วย มองในแง่แคบๆนี่ ตลอดที่บวชอยู่นี่ขอให้ฝึกฝนในการรู้บุญคุณของสิ่งที่มีบุญคุณ จะเป็นช้างม้าวัวควาย ถนนหนทางห้วยน้องคลองบึงใบบางต้นไม้ภูเขาอะไรก็ตามใจ การบวชของเรามันก็เลยการเป็นสนองพระคุณสิ่งที่มีบุญคุณไปทุกแง่ทุกมุม ก็เรียกว่าประโยชน์ที่ได้รับโดยอ้อม ข้อหนึ่ง ข้อแรก โดยอ้อมข้อแรก ที่โดยอ้อมข้อที่สอง เรียกว่า เป็นการสืบอายุพระศาสนา เมื่อตะกี้เราใช้คำว่าสนองคุณพระศาสนา นั้นเรามองศาสนา ในฐานะที่มีพระคุณนะ ทีเดียวนี้เราจะมองศาสนาในฐานะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งคนอื่น เขาได้สืบไว้สืบไว้สืบไว้จนมาถึงเรา โดยเฉพาะพุทธศาสนาเนี่ย 2,000 กว่าปีแล้ว เพราะมีคนสืบไว้ให้ มันจึงยังอยู่ จะมาถึง เวลานี้แล้วเราได้บวชเหลืองๆแดงๆมานั่งอยู่ที่นี่ เพราะมีการสืบอายุพระศาสนาไว้ให้ เราควรจะ สำนึก ในข้อนี้ แล้วสืบอายุพระศาสนาต่อไป ให้มันไปถึงคนที่จะมา ทีหลังเราต่อไปอีก คนที่สืบมาให้เรามาถึงเรานี่ตายไปหมดแล้ว ถ้าเราไม่สืบ ต่อไปคนข้างหลังก็ไม่มีหวังที่จะได้รับได้พบกันกับศาสนา ในการบวชของเราในวันนี้ให้เป็นการสืบอายุพระศาสนา คือทำให้มีอยู่ ทำให้มีอยู่นั้นทำอย่างไร ก็เหมือนที่แรกมา ต้องมีคนเรียน ต้องมีคนบวชมา แล้วต้องมีคนเรียน และคนปฏิบัติ ได้ผลของการปฏิบัติแล้วสอนต่อๆกันไป เราบวช3 เดือน เราสืบมัน3 เดือน คือเราเรียนมัน3 เดือนเราปฏิบัติมัน3 เดือน เราก็ได้ผลตามสมควรแล้วมันก็สอนกันไปตามเรื่อง มีน้อยก็สอนน้อย คือสอนเฉพาะแต่ที่เรารู้จริงและปฏิบัติได้แล้วนะ ออกสึกออกไปก็ยังสอนได้ แม้อยู่ในระยะนี้3 เดือนนี้ก็ยังสอนได้บ้าง ไม่ใช่ไม่สอนอะไรได้เลย ถ้ามีการบวชการเรียนการปฏิบัติ การสอนต่อๆกันไปแล้วศาสนาก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายไป ให้รู้สึกว่าระหว่างที่เราบวชอยู่นี้ขอให้ประพฤติพระพรหมจรรย์อย่างซื่อตรง